สวัสดีครับอ่าไวยากรณ์ เอ็น สี่ ต่อไปนะครับเป็นためにแปลว่าเพื่อ เป็นสำนวนที่แสดงจุดประสงค์ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ยากเลยแต่มีข้อควรระวังนะคะเยอะแยะกรณีที่ใช้ためにไม่ได้ก็เยอะบางคนก็รู้แล้วเนาะที่ทำให้นักเรียนสับสนคือためにกับようにですねสองอันนี้มันวิธีใช้มันต่างกันอย่างไรสุดท้ายก็ต้องเข้าใจไม่งั้นก็สอบแพท เอ็น สี่ นะคะมันไม่ได้ต้องเข้าใจためにようにแต่ก่อนที่จะเปรียบเทียบนะครับเราก็ต้องเข้าใจためにแล้วก็ようにให้ดีๆก่อนกรณีไหนใช้ためにไม่ได้กรณีไหนใช้ようにไม่ได้แล้วก็เปรียบเทียบแล้วกันนะครับはいสำนวนวันนี้คือためにですねใช้กับรูปพจนานุกรมหรือว่านามのためにนะคะคำนามนี้นะคะส่วนมากเป็นอาการนามแต่บางครั้งนะคะอาจจะไม่ไม่ใช่อาการนามก็ได้อาจจะเป็นสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับให้ใช้บอกจุดประสงค์ของการกระทำนะคะมันทำอะไรสักอย่างนะคะเพื่ออะไรอันนี้คือจุดประสงค์ข้างหลังเป็นการกระทำที่ทำเพื่อที่จะจุดประสงค์นั้นนะจะเป็นจริงอะไรอย่างนี้はいですから例えば日本に留学するために毎日勉強しています。はいตอนนี้นะครับอันนี้ใช้กับรูปพจนานุกรมรูปติกですよね。日本に留学するเพื่อที่จะเรียนที่ต่างประเทศนะครับอันนี้คืออนาคตจุดประสงค์เป้าหมายอะไรอย่างนี้เนาะอืมและตอนนี้นะคะทำอะไรอยู่ก็ทุกวันนะคะ勉強していますอ่านหนังสืออยู่ทุกวันですねทำไมอันนี้ต้องใช้รูปพจนานุกรมอันนี้คือจุดประสงค์ที่จะทำอันนี้แสดงว่าต้องมีอันนี้ก่อนแล้วก็ในอนาคตนะคะว่าว่าจะเป็นแบบนี้ผมบอกนักเรียนว่ารูปพจนานุกรมเป็นรูปอนาคตนะคะมาทำเป็นประจำก็มีแต่ส่วนมากนะคะอนาคตก็เลยใช้รูปพจนานุกรมอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ใช้รูปพจนานุกรมนะคะและกรณีที่จะใช้คำนามนะคะเป็นแบบนี้旅行のために旅行คือการไปเที่ยวทางไกลอาการนามですねให้เพื่อที่จะไปเที่ยวทางไกลนะครับก็ซื้อกระเป๋าใบใหม่新しいカバンを買いましたได้ซื้อกระเป๋าใบใหม่นะคะให้ตอนนี้นะคะ旅行เป็นจุดประสงค์ก็ไม่ต้องเป็นคำกริยาก็ได้บางครั้งนะคะจะเป็นคำนามก็ได้ส่วนมากนะคะเป็นอาการนามนะคะแต่ที่ออกบ่อยๆเนาะ健康ですよね健康健康แปลว่าสุขภาพแต่มันแบบ健康คือสุขภาพดีอะสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างนี้ก็เลย健康นะคะบางครั้งนะใช้กับためにแบบนี้ได้ด้วยแต่ในกรณีที่ใช้กับคำนามนะคะอย่าลืมใส่โนด้วยนะคะอย่าลืมใส่โนด้วย旅行のためにはいですใช้รูปพจนานุกรมหรือว่าใช้กับคำนามให้อันนี้คือวิธีใช้พื้นฐานพื้นฐานแต่มีข้อควรระวังอันแรกคำกริยาที่จะใช้กับためにนี้นะครับเป็นคำกริยาที่มีเจตนาเท่านั้นนะคะสิ่งที่ตั้งใจทำได้เท่านั้นเช่นความรู้สึกนะไม่ได้หรือว่าความสามารถรูปสามารถอะไรนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นคำกริยาที่มีเจตนาในกรณีที่皆さんนะคะตอนที่สอบนะมันไม่รู้ว่าอันนี้คืออันนี้นะคำกริยาที่มีเจตนาหรือไม่มีเจตนานะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นรูปชักชวนรูปสามารถอะไรอย่างนี้ดูนะครับถ้าทำได้ก็แสดงว่ามีเจตนาเช่นคำว่านอนนะครับเนมัสนะครับมีเจตนาหรือไม่มีเจตนา อืมหลับหลับก็มีเจตนาไหมอะไรอย่างนี้อืมแต่เนมัสนะครับนอนกันเถอะใช้ได้ไหมได้สามารถนอนได้คือนอนหลับใช่ไหมเปลี่ยนเป็นรูปสามารถได้รูปชักชวนได้แสดงว่าอันนี้เป็นคำกริยาที่มีเจตนาใช่ไหมครับเข้าใจไหมอืมอันนี้คือแบบวิธีดูออกที่แบบง่ายๆนะครับเช่นคำกริยาที่ไม่มีเจตนาคือเช่นฝนตกเปลี่ยนเป็นรูปฝนตกกันเถอะสามารถฝนตกได้ใช้ได้ไหมไม่ได้นะครับแสดงว่าอันนี้เป็นคำกริยาที่ไม่มีเจตนาแสดงว่าใช้กับためにไม่ได้เพื่อที่จะฝนตกนะคะฉันก็อธิษฐานอะไรอย่างนี้นะมันใช้ためにไม่ได้หน้าためにจุดประสงค์นี้นะคะต้องเป็นคำกริยาที่มีเจตนาเท่านั้นอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างโยนิためにโยนี้นะคะใช้กับคำกริยาที่ไม่มีเจตนาเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไป ให้ต่อไปข้อความระหว่างอันที่สองคือこれですประธานของข้อความหน้าและหลังためにนะคะเป็นบุคคลเดียวกันためにねためにนะครับให้เช่นこれ私が合格するために合格するคือสอบผ่านですねเพื่อนะคะฉันสอบผ่านนะ父は応援してくれましたよ応援しますคือเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้เชียร์อะไรประมาณนี้応援しますですねก็พ่อนะเป็นกำลังใจให้แก่ฉันนะคะเพื่อที่จะฉันนะคะสอบผ่านอย่างเงี้ยก็ดูมันใช้ได้ไหมก็อาจจะใช้ได้แต่ためにนะคะใช้ไม่ได้เพราะว่าหัวเรื่อง topic นะครับหน้าためにคือ私ข้างหลังためにคือพ่อですよねกรณีแบบนี้นะครับใช้ためにแบบนี้ไม่ได้ทำยังไงดีก็ใช้โยนิแทนอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างためにกับโยนิอันที่สองอืมですねอันนี้ก็ต้องรู้ไว้ประธานหน้าためにกับหลังためにนะคะต้องเป็นคนเดียวกันเท่านั้นนะคะกรณีแบบนี้ก็ต้องใช้โยนิแทนあとねข้อความระหว่างเล็กๆน้อยๆนะครับบางครั้งอาจจะไม่มีนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าためคือแบบคำแสดงคำแสดงจุดประสงค์อะแล้วก็นี้เป็นคำช่วยแสดงจุดประสงค์ใช่ไหมอืมแต่ว่าเนื่องจากためเป็นคำแสดงจุดประสงค์อยู่แล้วก็เลยบางครั้งนะคะเอานี้ออกด้วยนะคะบางครั้งนะเขียนว่า留学するためจุดแบบนี้ด้วยแต่皆さんนะคะไม่ต้องงงก็ได้คือมีวิธีใช้แบบนี้ด้วยนี่นะคะมีก็ได้ไม่มีก็ได้มาอันนี้คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะมันก็ไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นはいでนอกจากนั้นนะคะためにนะคะมีวิธีใช้อีกแบบหนึ่งอันนี้คือจุดประสงค์ใช่ไหมครับหน้าためにคือจุดประสงค์ที่จะทำกระทำกริยานี้แต่เช่นอันนี้นะこの会社のために一生懸命働きましたนะคะทำตั้งใจทำงานนะคะตั้งใจทำงานเพื่อบริษัทนี้บริษัทนี้คือจุดประสงค์ไหมที่จะตั้งใจทำงานมันก็แปลกเนาะはいこれはอีกแบบหนึ่งคือประโยชน์แสดงความหมายว่าเพื่อประโยชน์ของบุคคลหรือกลุ่มこれอ่านว่าอย่างไรองค์กรเหรอองค์กรองค์กรใช่ไหมองค์กรกลุ่มองค์กรเช่น会社เป็นกลุ่มองค์กรですねแล้วก็พ่อเป็นบุคคลですですからในกรณีที่คำนามนี้นะครับเป็นคนนะครับบุคคลหรือกลุ่มองค์กรนะครับก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับที่จะทำอย่างนี้นะมันเพื่ออะไรก็เพื่อบริษัทนี้นะมีประโยชน์นะครับ อะไรประมาณนี้例えばカメラを買いましたซื้อกล้องですよねเพื่อพ่อใช่ไหมถ้าซื้อกล้องนะคะพ่อจะได้รับผมประโยชน์อะไรประมาณนี้ซื้อกล้องนะคะเพื่อพ่อพ่อเป็นจุดประสงค์หรอก็ไม่ใช่อ่ะแต่อันนี้นะคะเป็นคำนามแต่เป็นอาการนามใช่ไหมอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์นะคะเพราะว่าจะไปเที่ยวก็เลยซื้อกระเป๋าใบใหม่ใช่ไหมมันเป็นแบบคนละทำให้นี่นะครับแต่เนื่องจาก ทั้งสองอันนะครับแปลว่าเพื่อนะได้อันนี้ก็ตั้งใจทำงานเพื่อบริษัทนี้とかซื้อกล้องเพื่อพ่อนะมันได้สำหรับคนไทยนะคะอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นก็ได้แต่จริงๆทำให้นี้นี้กับทำให้นี้นี้นะคะเป็นคนละทำให้นี้อันนี้คือจุดประสงค์อันนี้คือประโยชน์แต่คำแปลเหมือนกันก็เลยไม่ต้องซีเรียสก็ได้แต่รู้ไว้ก็ดีนะครับอ๋อลืมข้อควรระวังอีกอันหนึ่งของทำให้นี้ はい皆さんบางคนอาจจะสังเกตว่าไม่มีรูปในทำให้นี้ด้วยขอโทษขอโทษลืมอธิบายまあでもねอธิบายตรงที่เปรียบเทียบก็ได้ คือหมายความว่าอะไรรูปในคือรูปปฏิเสธใช่ไหมครับถ้าอยากจะบอกว่าเพื่อไม่นะใช้ทำให้นี่ไม่ได้ต้องใช้โยนิแทนเช่นคืนนี้นะคะรีบเข้าไปนอนนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ตื่นสายพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้นะคะมันใช้ทำให้นี่ไม่ได้ต้องใช้โยนิแทนนะคะเพราะว่าทำให้นี่ใช้กับรูปในไม่ได้ใช้กับปฏิเสธไม่ได้อะเพื่อไม่จุดๆๆนะคะไม่มีวิธีใช้แบบนี้ในทำให้นี่ในการใช้ทำให้นี่นะคะข้อควรระวังอันที่หนึ่งนะครับคำกริยาที่ใช้กับทำให้นี่ได้คือคำกริยาที่มีเจตนาเท่านั้นข้อควรระวังอันที่สองคือประธานหน้าทำให้นี่กับหลังทำให้นี่ต้องเป็นคนเดียวกันข้อควรระวังอันที่สามคือรูปในนะคะใช้กับทำให้นี่ไม่ได้เพื่อไม่นะมันใช้ทำให้นี่ไม่ได้แล้วก็ข้อควรระวังอันที่สี่นะคะที่เรื่องเล็กๆน้อยๆคือบางครั้งนะคะเอานี้ออกด้วยแต่ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนก็ได้นะคะให้これがためにจุดประสงค์และก็ためにประโยชน์ครับเข้าใจไหมครับคลิปต่อไปนะคะผมน่าจะอธิบายโยนี้สิ่งที่ใช้ทำให้นี้ไม่ได้นะโยนี้จะใช้ได้เออก็เลยมีสองอันแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าอันไหนใช้ทำให้นี้อันไหนใช้โยนี้ให้ถูกต้อง นะคะเพื่อสอบด้วยเพื่อใช้ด้วยนะคะ はいわかりましたかพอเข้าใจไหมคะอืมでもรอคลิปต่อไปก่อนนะคะแล้วก็เปรียบเทียบแล้วกันはいじゃあ終わりますขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพด้วยครับ